ZTV.
ท้ายรายการกับ Z News เอ็กก็มีข่าวสารฮอตฮิตมาอัปเดตกันเหมือนเช่นเคยค่ะ
บริษัท โตโยต้า มอเตอร์ ประเทศไทย จำกัด เปิดโครงการประกวดวาดภาพระบายสี โตโยต้ารถยนต์ในฝัน TOYOTA Dream Car Art Contest 2024 บริษัท โตโยต้า มอเตอร์ ประเทศไทย จำกัด เริ่มจัดตั้งโครงการของประเทศไทยขึ้นในปี พ.ศ. 2552 โดยให้ความสำคัญและดำเนินงานอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 13 โดยจัดกิจกรรมต่างๆ มากมาย เพื่อให้เด็กไทยมีโอกาสแสดงความสามารถด้านศิลปะ ส่งผลให้มีผลงานของเยาวชนไทย ส่งเข้าร่วมโครงการจำนวนมากเป็นอันดับหนึ่งของโลก และยังเป็นประเทศเดียวที่ประสบความสำเร็จด้วยการคว้ารางวัลใหญ่ระดับโลกมามากที่สุดถึง 43 รางวัล ในปีนี้ยังได้รับความร่วมมือจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในการขยายแผนกิจกรรมเพื่อมอบโอกาสสู่เด็กด้อยโอกาสและเด็กกำพร้า โดยจะเข้าทำกิจกรรมวาดภาพระบายสีที่สถานสงเคราะห์เด็กหญิงราชวิถีเพื่อให้น้องๆได้เติมเต็มความฝันและจินตนาการร่วมกับโครงการค่ะ การประกวดแบ่งออกเป็น 3 รุ่น ระดับอายุต่ำกว่า 8 ปี ระดับอายุ 8-11 ปี และระดับอายุ 12-15 ปี คณะกรรมการจะทำการคัดเลือกผลงานที่มีความคิดสร้างสรรค์ จินตนาการที่ยอดเยี่ยมที่สุดในแต่ละรุ่นจำนวน 3 ผลงาน รวมทั้งสิ้น 9 ผลงาน และประกาศผู้ชนะการประกวดวาดภาพระบายสีในเดือนมิถุนายน 2567 น้องๆส่งผลงานเข้าร่วมประกวดกันเยอะๆนะคะ